ดีเด้อโอ้เ oh. <c oughs> ทปนี้ดีใจอะไรที่อ,อสูตรประแดกลาวซาวสำเร็จไปด้วยดีเนาะแซบผมจะแซบวันนี้ไม่แต่สีเตรียมละขั้นตอนเตรียมทรงเตรียมอย่างนเนาะเฮ็ดไปลาย <c oughs> ผมจะจิ้มซกินน้ำต่ำสุทุกอย่างเด้อื้อนี้มาอื ว่นน For ี้กันนะตู h, sauce, uh, ้แม่พะแนาปลามาให้นะเห็นปะไปเอาปลาอันตู้แม่ปลาคราปี้ผมจะแซ่ผมสุดยอดผมจะเอ้ยมากินกันเด้อมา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 ตำมะฮงตำมะฮงใส่กันนะซอสพริกเราตำตำซอสเลยมามากเจ้ะแซ่แน่นอนมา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 กินกันมาอันนี้ปลาคราฟี่ผมจะเอ้ยแฟนคราฟี่พะแนวโอ้ไข่ ตีกันก็ไม่ได้เจอร์แล้วมันไอ้ไข่อ้ะต้องฝรั่งไข่มันใหญ่ยำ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 ลองลองทำหองก่อนลองไปทำห้องก่อนแซ่ฟนะนอนไเจ้าเอ้ยเข้ากันเนียวเหนียวหอนหอนมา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 นี่อืม น้ำปลามหมูเข้มข้นดีไหม

มือหนึ่งกอง,ง,กงโโแล้วมันก็บอจกปัญหาอะไรอือใช <c oughs> ่มันเยอะมันหนักเป็นปลาคอนมั่งไข่ปลาคอยเออเราขึ้แล้วอือมัวใหญ่งงขึ้นแล้วค่ะอืออ้ายงา,ไข,งาไข่งาไข่ปไปตัวไข่พอนะ เมื่อกี้นี้นีล่ะเนี่ยอ้ยาวว่าไงน้ำมันดีน้ำมันไข่ปลาพวกเจ้าเอ้ยไข่ปลานี่ลาบกับแซ่บลาบแล้วเนาะอืมจ้ำหุ่งพร้อมเลยข้าว,วหน่งวยอช่สีเขียวคือสีอือม สินกับข้าวขาวพวกเจ้ามาเน่ยข้าวขาวปลาสด,ดาเด็ดม่อือให้มากินน้ำงเลนน้อกะแก้วจะกินต่อแล้วน้ำน้ำต่ำสูตรลาวไทยลาวซาวเอเชียสุดยอดตัวน,นี่